เราเริ่มพูดช้าลงแล้วพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แล้วพอสื่อสารกับเพื่อนไป เพื่อนก็ไม่เข้าใจ แล้วก็เกิด คือก็เถียงกันไปเถียงกันมาเป็นเรื่องปกติ ซึ่งที่บางอย่างก็ไม่น่าโกรธ แต่เราก็กลับเอามาคิดมากแบบนี้ก็เป็น แต่พอกลับมาหันมาคุยกับเพื่อนเขาก็นิสัยดี เขาก็มาถามว่าโกรธเหรอ เพราะเขารู้ว่าเราป่วย เราก็บอกว่าใช่ เราก็พูดตรงๆ พอได้คุยกับเขา เราก็สบายใจ เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ลมแรงมาก เราจะไม่มีเพื่อน ก็ตรงนี้แหละค่ะ คือเราไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครแล้ว เพราะว่าเราเป็นคนขี้เกรงใจแล้วก็ คือ ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจก็คือเราไม่อยากยุ่งกับใครอย่างเงี้ย แบบเกรงใจเขา เขามาคบกับเรา เขาก็ต้องระวังเราว่า กลัวเราจะ กลัวจะทำให้เราพูดแล้วเราจะเสียใจอะไรอย่างนี้ อืม ก็แต่ แต่เราก็เป็นเฉพาะบางครั้งนะคะ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้ ก็คงจะไม่ได้เป็นอะไรมากมายหวังว่า ช่วงเวลาทำงาน เราช่วงพักเบรก ปกติเราก็จะไปนั่งกลุ่มเพื่อนกัน สี่ห้า คน แต่มาพักหลังๆ เรารู้สึกเราไม่อยาก เราอยากพัก เราไม่อยากไปนั่งทานข้าวกับกลุ่มเพื่อน เราอยากอยู่คนเดียว ก็ทำงานเสร็จก็กลับบ้าน มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ ถ้าใครไม่เป็นคือคงไม่รู้ บางทีก็หัวเราะสนุกอยู่กับบ้านอยู่กับแฟน คุยอะไรกัน นั่งหัวเราะกันทั้งวัน เพราะว่าแฟนเขาก็คงอาจจะเริ่มเข้าใจเราแล้ว พอบางทีญาติมาพี่น้องมาไปกินข้าวกัน บางทีเราก็ปฏิเสธไม่ขอไป เขาก็โอเคเข้าใจนะคะ